สวัสดีครับพี่น้องขอบพระคุณมากที่มาฟังคำพยานนี้นะครับผมเชื่อว่าคำพยานนี้ พิสูจน์ว่าพระเจ้ามีจริงพระเจ้าแสนดีพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่และพระเจ้ามีพระคุณ มีฤทธิเดช มีความรอดมีสิ่งดีสำหรับคนที่เชื่อพระเจ้าความเชื่อในพระเยซูไม่ใช่แค่ทฤษฎีไม่ใช่แค่เป็นศาสนศาสตร์แต่เป็นเรื่องที่เราสามารถมีประสบการณ์ได้หนังสือสดุดีบทที่118ข้อ17บอกว่าข้าพเจ้าจะไม่ตายแต่ข้าพเจ้าจะเป็นอยู่และประกาศพระราชกิจของพระเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องว่าเชื่อสิครับพระเจ้าจะรักษาท่านท่านจะไม่ตายท่านจะมีอายุยืนยาวและท่านไปที่ไหนท่านจะประกาศข่าวประเสริฐและประกาศพระราชกิจของพระเจ้า ขอพี่น้องฟัง คำพยานซึ่งเป็นการประกาศความยิ่งใหญ่และพระราชกิจของพระเจ้านะครับและผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้ท่านมีความเชื่อสูงขึ้นตื่นเต้นกับพระเจ้าและสิ่งดีจะเกิดขึ้นกับท่านเพราะท่านมีความเชื่อในพระสัญญาของพระองค์เชิญฟังนะครับ
ขอกราบสวัสดี พี่น้องแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ในห้องประชุมนมัสการของเราที่โรงแรมเอเวอนาแห่งนี้แล้วก็พี่น้องที่รับชม ทั่วโลกเลยนะคะอยากจะขออนุญาตกล่าวประสบการณ์นะคะว่า ตลอดเวลาที่ได้เดินกับพระเจ้ามาตั้งแต่ อายุ 18 นะคะจนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นเวลา 18 ปีแล้วนะคะขอบพระคุณ สำหรับรุ่นพี่ชมรมคริสเตียนจุฬานะคะที่กรุณาให้ความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูเป็นทางรอดเดียวนะคะแล้วก็แต่ด้วยความตื่นเต้นนะคะไม่ทราบแล้วก็ไม่มีความเข้าใจและยังไม่ได้รับบัพติศมาในไฟพระวิญญาณนะคะตื่นเต้นมากนะคะได้ทราบข่าวดีว่าพระเยซูเป็นทางรอดก็ออกไปประกาศเลยนะคะเริ่มต้นพิมพ์ประสบการณ์ตัวเองนะคะและจากการที่รับใช้ด้วยกำลังเนื้อหนังและสติปัญญาของตัวเองก็ทำให้ เหน็ดเหนื่อยนะคะหมดกำลังนะคะและนอกจากนั้นหลายครั้ง ก็ได้มีชีวิตที่ถดถอยนะคะเรียกได้ว่าถดถอยแล้วก็หลงเจินไปจากทางพระเจ้านะคะแล้วก็ยังมีบางช่วงนะก็ไปพึ่งพาพระอื่นด้วยนะคะแต่เดชะบุญคุณพระเจ้านะพี่น้องพระเจ้านำจุ๋มได้กลับคืนมาในเส้นทางของพระองค์พระเจ้าเรียกชัดเจนมากนะคะในวันที่1มกราคมปีนี้นะคะ18 ปีที่เดินโดยปราศจากฤทธิเดชและไฟพระวิญญาณพี่น้องมันเหนื่อยมากมันเป็นภาระที่หนักมากนะคะ18 ปีนั้นเจออะไรบ้างคือแบบภาระหนี้สินนะคะผ่อนบ้านผ่อนรถเป็นอะไรที่หนักแล้วก็เรารับใช้พระเจ้าก็รับใช้เพียง คือรับใช้ที่แบบ ปราศจากการสนับสนุนจากพระเจ้านะคะเพราะว่าเราใช้เนื้อหนังนะคะใช้สติปัญญาตัวเองนะคะแล้วก็ขอบพระคุณพระองค์ที่ วันที่1นะคะมี ถือว่าเป็นการอัศจรรย์เพราะว่ามีมิชชันนารีจีนนะคะโทรมานะคะพูดถึงเรื่องไฟของพระเจ้านะคะแล้วก็เพื่อนสนิทที่เรียนหนังสือที่จุฬามาด้วยกันนะคะโทรมาจากสิงคโปร์บอกว่าคุณ นะคะในยุคสุดท้ายนี้ จำเป็นต้องมีไฟของพระเจ้านะคะเอ๊ะทำไมทุกคนพูดถึงไฟและนอกจากนั้นนะคะ มีคลิปวิดีโอนะคะของรุ่นพี่ประธานชมรมคริสเตียน2สมัยนะคะท่านอาจารย์ดร.คมเอกกวินอัครทิตินะคะฟีดขึ้นมาใน ช่อง YouTube เกี่ยวกับการขับผีนะคะเกี่ยวกับการ มีชัยชนะในสงครามฝ่ายวิญญาณก็นั่งฟังอัศจรรย์มากพี่น้องคำสอนของท่านอาจารย์มีฤทธิ์เดชมีการเจิมสูงมากนะคะและทำให้ป้อมปราการที่อยู่ในความคิดนะคะภาระหนักเนี่ยได้หลุดไปแล้วก็รีบโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์หาท่านภรรยาท่านนะคะอาจารย์หน่อยอาจารย์ขอบพระคุณมากนะที่ท่านทำคลิปสอนมันดีมากๆมีพลังมากขอได้กรุณาผลิตเพิ่มนะคะซึ่งตอนนั้นยังไม่ทราบว่าท่าน พระเจ้าเรียกให้อาจารย์ได้เปิดคริสตจักรนะคะ แล้วท่านก็ส่งนะคะซาวคราวนะคะของท่าน pastor เรานะคะ pastor เราจากซีแอตเทิลวอชิงตันก็ขอบพระคุณพระเจ้านะคะก็ ท่านอาจารย์นายแพทย์วรุณนะคะเหล่าหประสิทธิ์ก็เป็นรุ่นพี่จุฬาด้วยนะคะท่านมีชื่อในทำเนียบ100 ปีจุฬาเวทีทัศน์นะคะที่เขียนโดยท่านอาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์นะคะว่าท่านอาจารย์นายแพทย์วรุณก็เป็นนักเรียนอันดับหนึ่งนะคะเป็นนักเรียนเหรียญทองได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะจบทางด้านนิวโรสันนะคะเราก็รู้จักท่านก็นอนฟังนะคะนอนฟังเกี่ยวกับฤทธิ์เดชของไฟพระวิญญาณช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระที่มันเราเป็นแอกที่เราแบกไว้ยังไงนะคะ วันที่1 มกราคมปีนี้นะคะนอนฟังคำสอนเกี่ยวกับไฟของพระเจ้านะคะผ่านทางซาวคราวนะคะพี่น้องอัศจรรย์มากคำสอนของอาจารย์หมอวรุณนะคะมีฤทธิ์เดชมากนะคะทำให้จิตใจเราสงบและหลังจากนั้นนะคะท่านอาจารย์หน่อยได้กรุณามากนะคะได้เชิญให้มาทานอาหารที่บ้านแล้วก็ พี่น้องอัศจรรย์มากนะคะสิ่งที่ รบกวนทำให้นอนไม่หลับเป็นระยะเวลา1 เดือนนะคะมีบางครั้งนะคะที่เจอวิกฤตกระทั่ง ในคืนนึงเนี่ยนะคะมีการรบกวนจากวิญญาณร้ายนะคะต้องตื่นขึ้นมาประมาณ10 ครั้งในคืนนั้นนะคะนอนแทบไม่ได้นะคะ ท่านอาจารย์ขอบพระคุณพระเจ้าที่ท่านอาจารย์ดร.คมเอกแล้วก็ภรรยาท่านได้วางมือและขับผีนะคะไม่ว่าจะเป็นผีบรรพชนจากลาวนะคะพอดีคุณตาเป็น หมอผีแล้วก็คุณปู่ด้วยนะคะจากลาวจากเขมรนะคะพังผีกระหังผีเวทมนต์ไสยศาสตร์จากทางฝั่ง ก็หลุดออกนะพี่น้องอาการที่ผีออกนะ ก็คือ จุ๋มนะคะฟุบลงไปเลยนะคือมันมีพลังงานมีลมบางอย่างออกแล้วก็หมดแรงเลยนะพี่น้องหมดแรงแล้วก็ มีอาการไอนะคะแล้วก็อาเจียนออกมานะคะและหลังจากนั้นก็เมาในพระวิญญาณนะคะขอบคุณพระเจ้าสิ่งต่างๆแบบได้รับการปลดปล่อยนะคะและค่ำคืนนั้นนะคะค่ำคืนนั้น ไฟของพระเจ้าเนี่ยค่ะคือเรา ผ้าพันคอใช่ไหมมันอุ่นนะมันทำให้แบบได้รับสันติสุขแล้วหลับสบายพี่น้องนะคะ สิ่งต่างๆที่เคยเสพติดนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อลามกนะคะหรือว่าจะเป็นความผิดบาปทางเพศนะคะและมากกว่านั้นภาระหนี้สินพระเจ้าเริ่มมาปลดปล่อยนะคะพี่น้องพฤติกรรมที่เสพติดอาหารต้องกินนะคะต้องทานเยอะๆนะคะหรือว่า ทานกาแฟนะคะเสพติดกาแฟต้องทานแบบ 5-6 แก้วต่อวันถ้าไม่ได้ทานเนี่ยมือสั่นพี่น้องอัศจรรย์ด้วยฤทธิ์เดชแห่งไฟของพระเจ้าสิ่งเหล่านี้ได้รับการปลดปล่อยพี่น้องปรบมือขอบคุณแห่งฤทธิ์เดชและไฟพระวิญญาณของพระเจ้าพี่น้องวันนี้เราทุกคนจะสามารถสัมผัสพระองค์ได้ด้วยใจขอเพียงพี่น้องมีใจนะคะเปิดใจหิวกระหายพระเจ้าฤทธิ์เดชของพระเจ้าจะมาปลดปล่อยท่านให้เป็นไทยพี่น้องคะสรรเสริญพระเยซูขอพระเจ้าได้รับพระเกียรตินะคะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานหรือคำหนุนใจนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าทำงานในใจของพี่น้องอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าผู้สร้างโลกและจักรวาล พระองค์ส่งพระเยซูพระบุตรของพระองค์ลงมาในโลกนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วเพื่อมารับความบาปของเราที่ไม้กางเขนพระองค์ทรงสิ้นชีวิตทรงหลั่งพระโลหิตทรงทรมานแทนพวกเราตายแทนเรารับความบาปของเราไปพระเยซูบอกในหนังสือยอห์นบทที่14ข้อ6บอกว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเราพี่น้องครับทางที่จะไปสวรรค์ทางที่ได้รับความรอด จากนรกบึงไฟจากความเจ็บป่วยจากความยากจนจากปัญหาการสาปแช่งก็คือพระเยซูผู้ทรงจ่ายราคาให้เราขอให้พี่น้องอธิษฐานต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตและกลับใจจากบาปดีไหมครับอธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์เจ้าเมตตาด้วยที่ พระองค์จะยกโทษบาป ให้แก่ลูก ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตของลูกด้วย พระองค์เป็นจอมเจ้านาย เป็นพระผู้ช่วยรอด พระองค์สิ้นพระชน บนไม้กางเขน เพื่อยกโทษบาปให้ลูก พระองค์กลับเป็นขึ้นมา จากความตาย ในวันที่3ขอพระองค์มา อยู่ในชีวิตของลูก นำลูก สอนลูก ดูแลลูก และแก้ไขชีวิตของลูก ขอบพระคุณพระองค์ ในนามพระเยซูเจ้าเอเมน โอ้แสดงความยินดีด้วยนะครับผมรับเชื่อพระเยซูเมื่อเกือบ40ปีมาแล้วพระเยซูดูแลชีวิตของผมรักษาโรคเลี้ยงดูปกป้องให้งานทำสิ่งต่างๆช่วยผมให้พระพรกับชีวิตของผมผมก็เชื่อว่าพระองค์จะทำกับพี่น้องเหมือนกันนะครับเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าที่น่ารักและแสนดีเดินตามพระเยซูนะครับหาโบสถ์ดีๆอยู่อ่านพระคัมภีร์รับใช้พระเจ้าเติบโตไปในทางของพระเจ้านะครับและถ้ามีโอกาสเราจะพบกันในงานฟื้นฟูหรือในงานค่ายนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ